สวัสดีค่ะ ขออภัยที่มาช้านะคะ พอดีทำ challenge อยู่ challenge อะไรนั้น เราติดตามชุด from home นะคะ No ไม่ได้จริงๆ ทำไม่ได้จริงๆ Music โหดร้าย เคยทำได้นะ แต่มันน้อยมากเลยสิ โอกาสมันน้อยมากเลย สวัสดีค่ะ ปัปเปอร์ เย้ วันนี้ดูทัน แต่เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงหนูก็ต้องไปเรียนเต้นใช่ไหมคะ พี่เห็นอยู่ เพราะพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าวันนี้เรียนเต้นเหรอ โอเค ลืมไปแล้ว ดีจ้า สวัสดีค่ะ คิดถึง คิดถึงเหมือนกันครับ ดีจ้าแมวรออยู่เลย ขอบคุณค่ะ นะคะ ไม่รอด ซิกเป็นคนคิด challenge มานะคะ แล้วเชอก็เมื่อกี้นั่งทำ challenge อยู่ค่ะ ก็เลย late นิดนึง ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเชอเรียนเต้นกันค่ะ แต่ว่าคนละเวลากับ Popper นะคะ แวะเวียนมาทักทายทุกคน พึบพึบพึบล่าสุดดูไลฟ์ไปวันไหนนะ ก่อนแก๊ปใช่ไหม รอดูเลย ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ อือหือทำอะไรบ้างเหรอคะ น้อยมากค่ะ แทบจะไม่ทำอะไรเลยค่ะ เพราะวันนี้ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่ามีบทลงโทษ ทำ challenge กันกับซิกนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ก็คือเล่นเกมกัน เล่นเกมเดียวกันอยู่ ก็เลย อ่ะ ก็เล่นเกมเดียวกันก็เลย challenge ผ่านเกมไปนี่ละกันค่ะ เดี๋ยวอันนี้มี The Driver ตอน 5 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเนาะ ต่อจากไลฟ์ของเชื่อเลย เย้ ก็ไปที่ผ่านมาอัปเดตจากคราวที่แล้ว ก็มีอีเวนต์ Grab Food นะคะอันแท็กหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ ส่งมาเต็มเลยเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ ก็ Grab Food นะคะ ก็เราก็ซ้อมเต้นกันเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ Good evening ครับ Good evening ค่ะ จากสภาพน่าจะแพ้สิ ใช่ค่ะ แพ้ค่ะ <laughs> Challenge fail ค่ะ <laughs> นะคะ ขอบคุณค่ะส่งของขวัญมา แต่ว่า challenge ไม่เหมือนกันค่ะ ให้ต่างคนต่าง challenge ไป หนูก็ challenge ซิกไปหนูว่าของซิกน่าจะทำได้แหละ ก็ แล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ก็เป็น Grab Food Final Call เย้ ขอบคุณพี่ๆ Grab ที่ อยู่กับพวกเรามาถึง 2 ปีกว่าเลยนะคะ เกือบ 3 ปีเนี่ย อันนี้หนูก็เพิ่งทราบระยะเวลานะคะ ก็สนุกสนานมากๆ เวทีอลังการมากเลย ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ก็พี่ก็บอกว่าก็ยังได้เจอกันอยู่บ้าง แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเป็นกิจแบบเป็นยาวๆตลอดอะไรเงี้ย เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ยังคง สนับสนุน Grab กันอยู่ตอนนี้ในเดือนนี้หรือในถัดไปตอนนี้ก็ยังคงใช้ Grab กันได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปกดได้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ ของขวัญเต็มเลย ก็ เจอไม่ได้เต้นแล้วก็ได้เห็นเพลงสุกิดะใช่ไหมคะ ตอนนี้มีอาการเจ็บขาเล็กน้อย <laughs> ประคบเย็นอยู่นะคะ แล้วก็เมื่อวานไปถ่าย Cat Radio มาค่ะ เย้ เริ่มถ่ายทำแล้วนะคะ ก็สนุกสนานมากๆค่ะ พี่ๆน่ารักมากเลย พี่แพทเอาอะไรมากินนะ อาหารอินเดีย something เอามาให้ชิม <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ หนูก็มีของเล่นใหม่มาเสริมทัพที่ห้องกันนะคะ ทะดา มัน เป็นคุณกาน้ำต้มน้ำนะคะจริงๆฉันอยากได้มานานแล้วนะคะ ออนได้เดือนไหนยังไม่มั่นใจนะคะ เชออยากได้ที่ต้มน้ำไหมในห้องมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ บางทีถ้าแบบว่าอยากกิน บะหมี่กึ่งอะไรอย่างเงี้ย บะหมี่กึ่งหรือบะหมี่กึ่งก็เผื่อทำข้างบนได้ แต่ว่าคงลงไปทำข้างล่างอยู่ดี เพราะว่าอันเนี้ย ก็เอาไว้ ชงชาค่ะ หนู อยากกินชาเขียว จริงๆชอบกินชาเขียวมาพักใหญ่แล้วก็ชาอื่นๆแล้วก็เปิดเจอพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ซื้อมาแบบนี้เลย เก่งมากดูแลตัวเองด้วยอย่าหักโหมไปนะ ครับผมก็รักษา ตนอยู่นะคะ นี่ก็นี่นะคะ เอามาชงชากิน ซึ่งจริงๆก็มาจากการที่หนูอยากหาวิธีเบิร์นไขมันมากกว่านี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็หาวิธีนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ ก็ดูเรื่องอาหารการกินด้วย ซึ่งก็ควบคุมอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมก็ เอ้ย เห็นว่ากินชาเขียวกินชาก็ช่วยในการเผาผลาญพลังงานได้ดีนะคะ ก็เลย ซื้อมากิน แล้วจริงๆชอบอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าก็ดีในการที่ตื่นมาดื่มชาตอนเช้า แล้วก็ขับถ่ายค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลย คือตอนเนี้ยหนูกลายเป็นว่าถ้าเกิดจะต้องออกไปทำงานสมมติออก 8 โมง หนูต้องตื่น 7 โมง ต้องตื่นมาให้ร่างกาย wake up ก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยประมาณชั่วโมงหนึ่งต้องตื่นมาก่อน ดื่มน้ำเยอะๆก็ช่วยเผาผลาญ ใช่แล้วค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆก็ช่วยเผาผลาญ หนูก็กินอยู่นะคะ อันนี้เติมแล้ว เพราะว่าเมื่อบ่ายเพิ่งลงไปกินข้าวมา ก็เลยเติมขึ้นมานะคะ ใช่แล้ว มันไม่ได้เป็นที่เข่าค่ะ แต่เจ็บเป็นโซนกล้ามเนื้อนิดหน่อยเฉยๆเอง ดื่มชาใช่ ก็ที่คุยกันแล้วออนดันทักว่าเนี่ยนิสัยของคนเริ่มแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือวันนั้นคุยกันเงี้ย แล้วก็เล่ากันเนี่ยเราเริ่มต้องตื่นเช้าแบบปกติถ้าสมมติออก 8 โมงครึ่งหนูจะตื่น 8 โมง 15อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเว้อๆเราออกเลยอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือแบบขอชั่วโมงนึงเพื่อตื่นมานั่งแบบอ่านหนังสือก่อนบ้าง นั่งชงชา ดื่มชาตอนเช้า ดื่มน้ำ ตื่นมาดื่มน้ำ แล้วก็ถ่ายท้องให้เสร็จก่อน <laughs> ถ่ายท้องให้เสร็จก่อน ก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าตื่นมาแล้วหนูดื่มน้ำเลยตั้งแต่ตื่นมา แล้วก็ชงนู่นชงนี่ทานเดินไปเดินมาแป๊บนึงอะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหนูก็จะถ่ายท้องเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาบน้ำนู่นนี่นั่น แล้วก็ค่อยแบบออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเล่ากันให้ฟังแล้วเมมเจอกันก็เล่ากันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยนิสัยของคนเริ่มแก่ ตื่นเช้าขึ้น ใช้เวลาตอนเช้านานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หนูแบบก็ไม่ขนาดนั้นไหมอ่ะ แล้วจริงๆก็คือถ้ากินชาเขียวจริงๆก็อยากใส่นมใส่น้ำตาลแหละแต่ว่านั่นแหละค่ะ เราไหนเราก็จะเบิร์นเพิ่มขึ้น ตอนนี้น้ำหนักเฉลี่ยลงมาอยู่ที่ 49 สูงสุดจะไปอยู่ที่ 50 เวลากินสมมติว่าเมื่อคืนเมื่อวาน เค้กยังกินไม่หมดนะคะ เค้กหนูยังทานไม่หมดเนาะ ก็ค่อยๆกินวันละนิดนะคะ <laughs> กินเป็นของหวานหลังกินข้าวอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่หมดค่ะ ใช่ enjoy morning routine มากขึ้นนะคะ น้ำหนักเฉลี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 19 ถ้าแบบเบาสุดที่คือหลังตื่นนอนหรือว่าก่อนนอนเนี่ยชั่งก็คือจะอยู่ที่ 48 48.1 หรือ 48.3 กินวันละ กินคำ คือเค้กมันทั้งชิ้นใช่ไหมคะ น้องๆก็คือจ้วงกันไปเรียบร้อยอย่างที่สภาพที่ทุกคนเห็นใน IG Story หลายๆคนนะคะ แต่ว่าก็มันยังเหลืออีกเยอะมาก เชอก็เคยเอากลับมาที่หอ แล้วก็มาตัดแบ่ง ซึ่งตัดแบ่งได้เยอะมาก ตอนเนี้ยยังเหลือเก็บอยู่ในห้องฟรีซอีกกล่องนึง แล้วเชอเก็บไว้ในจานตัวเองจานนึง ซึ่งกินมาประมาณ2มื้อถึง3มื้อแล้วยังไม่หมด เพราะหนูค่อยๆกินจริงๆทุกคน หนูกินแค่แบบ 2 ถึง 3 4 คำ อะไรเงี้ย หน้าเชอคือเชอกินเองค่ะ ทุกคนไม่มีใครกล้าจ้วง หนูก็เลยวันนั้นก็เลยจ้วงเองแล้วกัน <laughs> แล้วก็ จริงๆปริมาณเค้กก็คือ ได้อีก2จานใหญ่ๆ ซึ่งแบ่งให้พี่แม่บ้าน แล้วก็พี่ AR ไป แล้วนะคะ หนูแค่ อยากกิน แต่ว่ากินทีเดียวก็ไม่หมด ก็เลยค่อยๆ หวังว่าเค้กจะเก็บได้นานนะคะ เชอไม่ได้เหมาเค้กมาแค่มันเสียดาย มันเค้กก้อนใหญ่มาก แล้วพี่เขาก็แบบว่า ก็สั่งทำมาก็อร่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อคืนที่หนูกิน เมื่อคืนวานแบบ2วันที่แล้วกินไป ก็มันก็เลยดีดมาที่50นี่แหละ น้ำหนักนะคะ นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ ออกกำลังกาย วันนี้เดี๋ยวหนูต้องทำบทลงโทษ challenge ที่เฟลไป เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะว่า เชอโดนอะไร ซึ่งก็หนักหนาอยู่เหมือนกัน ใช่ย่อยอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ ใช่แล้วที่เชอร้องไห้ในแกร็บฟู้ดอะค่ะ ช่วงเพลงท้ายๆใช่ไหมก็คือเพลงซากุระก็ค่อนข้างเซนซิทีฟอยู่แล้วนะคะ นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก ใช่ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ มีอาการเหวี่ยงๆของด้านอารมณ์เล็กน้อยนะคะ ก็เลย กินบ้างแล้วกัน <laughs> เหมือนมินจะมาอย่างไรไม่รู้นะคะ น่าจะใกล้ขอบคุณค่ะ ของขวัญส่งมา แล้วก็ เมื่อกี้หนูจะพูดเรื่องอะไรนะ อ๋อใช่ แล้วก็หนู สั่งเซตมีด ที่ตีไข่ มาด้วย เผื่อไว้ทำ คือก่อนหน้านี้ที่ทำอาหารกักตัวอยู่กับน้องๆช่วงนึงเนี่ย ก็คือมีดไม่พอใช้ค่ะ <laughs> ก็เลยสั่งเซตอุปกรณ์ทำอาหารมาเพิ่ม นะคะ นั่นแหละ สั่งเซตมาเพิ่ม อ๋อ แล้วก็ตอน Grab นะคะ ก็คือตอนแรกก็ไม่มีอะไร ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีวิดีโอเซอร์ไพรส์ ก็มีคนที่รู้คนเดียวก็คือ ตาหวาน แล้วก็ ตาหวานก็เอ้ย มามามาเด้อเด้อเด้ออ่ะหลังจากนั้นเราก็พูดจบไปใช่ไหม แล้วก็คลิปก็คือตัวซึ้งแล้วแหละหนึ่งคลิป คริสต์มาสเตอร์เชฟเชอร์ต้องมาแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองทำนะคะ ยังมีอีกหลายๆเมนูที่อยากทำแต่ยังไม่เคยได้ทำ เพราะว่า เชฟเชอร์ขอบคุณแค่ เพราะว่าจริงๆรู้สึกว่าชอบทำอาหารเหมือนกันนะ ชอบทำให้คนอื่นกินด้วย <laughs> เพราะกินเองไม่หมดนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นวิดีโอพี่ๆเขาใช่ไหม นั่นก็ซึ้งนั้นหนึ่งกลุ่ม มาโจยด้วยเพลงซากุระ อ่ะ นิดนึงเดี๋ยวก็ไปแล้ว แล้วทำไงเหรอคะ ข้างหน้าค่ะ คือข้างหน้าเชียวเลย ตำแหน่งที่เชียวนั่ง ก็คือพี่ๆที่อยู่กันมา2ปีกว่าที่เจอกันอยู่เรื่อยๆ พี่ๆลูกค้าแกร็บนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ คือจะไปทางไหนหันหน้าจะหันหน้ากลับไปแป๊บนึงหันกลับมาอ่ะก็เจอหน้า แล้วจะรังสรรค์เมนูอะไรดีคะ หนูอยากทำไข่เจียวนิ่มๆที่แบบ ไข่เจียวนุ่มโอ้อะไรอย่างเงี้ย น้ำใสปลื้มปิ่ม ก็อยากทำเมนูอีกหลายๆอัน เพราะหนูชอบดู YouTube ทำอาหาร แล้วก็แบบอยากทำเองบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ถ้ามีทำงานก็ไม่ค่อยว่างทำเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ พี่ๆเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ข้างหน้าเชอเลย แล้วเชอก็เห็นเขาเดินออก ไปหยิบทิชชู่บ้าง หยิบอะไรบ้าง ไอ้เรา <laughs> ก็พยายามฮึบแล้ว จริงๆไหลพรากพรากแล้วก็เต้นต่อไปนะคะ ไหลพรากพรากอยู่พอสมควรนะคะ พากันร้องไห้ถูกต้องค่ะ แล้วก็เริ่มไปหันหน้าหลบบ้าง หันกลับไปเจอหน้ากันอยู่ดี ก็ไม่รู้จะหยุดร้องอย่างไรดีนะคะ <laughs> เพลงจะจบนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ตกใจอยู่ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ มีของขวัญมาด้วย นั่นแหละค่ะ ก็ เมื่อวานก็ถ่ายแคทไปตลกมากทุกคน บอกเลย ซีซั่นนี้ก็น่าจะยิ่งกว่าซีซั่นที่แล้วอีกมั้ง เพลงบิวด้วยใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ เจอกัน Asia Fest วันเสาร์นี้นะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีเพิ่มเติมแบบ post event เป็น 27 28 ก็ยังมีอยู่บ้างเนาะ ก็เจอกันใน Asia Festival นะคะ เป็นงานส่งท้ายที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูก็ประทับใจเช่นกันนะคะ เวทีสวยมาก นั่นแหละ Asia Fest เจอกัน ขอบคุณค่ะ ลมพิษเชิมไม่ขึ้นเท่าไหร่แล้วนะ เราเจอกันครับ ได้เลยค่ะ ไม่ค่อยขึ้นแล้ว นานมากแล้ว ก็จริงเพิ่งกลับที่ตอนนั้นที่หนูเล่าว่า ขึ้นมารอบหนึ่ง หลังจากที่เว้นมานาน ก็เลยกลับมาควบคุมการกินแบบมากขึ้น แต่ตอนนี้ก็ ไม่มีขึ้นมาอีกนะคะ หลังจากวันนั้น วันนี้ฉีดวัคซีนกันใช่ไหม เด็กๆฉีดวัคซีนกันแล้ว เย้ เรียนไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กันเสมอทุกเรื่องเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ของขวัญเต็มเลย ก็ฉีดเรียบร้อยค่ะ ก็ไปฉีดก่อนน้องๆไม่นานเอง ไม่มีอาการอะไรค่ะ <laughs> ก็ที่ผ่านมา ฉีดมาพักหนึ่งแหละ ไม่พักหนึ่งอะ เพื่อ 2-3 วัน ประมาณนั้น ไม่มีปัญหาเลย มีปวดตัวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ ไม่มีอาการอย่างอื่นนะคะ ทำงานได้ปกติ Asia Fest ก็เป็นเซตเพลงที่เยอะมากๆ จะมีไข้เล็กน้อย ปวดตัวเล็กน้อย นะคะ แต่ทำงานได้ค่ะ <laughs> หมดแล้วช่วงนี้ นอกจากชา ชาเลนจ์อ๋อได้ สั่งของมาใหม่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไปดูใน Shoot from Home ละกัน ก็คือสั่งมาเผื่อ คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองก็อยากได้ด้วย แล้วก็เห็นแล้วเหมาะกับ น้อง ก็เลยซื้อไปให้ด้วยนะคะ แข็งแรงใช่ หวังว่าทุกคนจะแข็งแรงแล้วก็ ปลอดภัยกันนะคะในช่วงนี้ สู้ๆ ทางนี้ก็สู้ฮะ เหมือนจะไม่รู้ไม่แน่ใจน้องๆได้ฉีดอะไรกัน เธอไม่กินกาแฟครับ กินบ้าง บางวันถ้าอยากกิน แต่ส่วนใหญ่กินแล้วหลับ ขอบคุณค่ะ ดูแลตัวเองกันนะคะ ถึงฉีดแล้วก็ยังต้องดูแลตัวเองกันอยู่นะคะ ฉีดไปเข็มเดียวเองค่ะ หมดแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะเริ่มถ่ายแคทอยู่เรื่อยๆนี่แหละค่ะ แล้วก็บุษบาก็เหมือนจะใกล้กลับมาเริ่มแล้วในเดือนหน้า นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณนั้น แล้วก็มี Asia Fest นี่แหละ อีเวนต์ใหญ่อันนึง 26 ค่ะ Asia Fest วันที่ 26 ตั้งแต่บ่ายลงไปนะฮะ เหมาเหมาหนูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เหมาเหมา เหมาเหมาน่ายัก เหมาน่ายักมากๆอ๋อ แล้วก็ The Driver นะคะ เดี๋ยวดูกัน 5 โมงนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ บุษบาหนูเล่นคู่กับใครหนูยังไม่แน่ใจเลย หนูแทบไม่รู้อะไรเลยจนกว่าจะไปข้างหน้างานนะคะ ที่จริงเท้าโยกแมวเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ เหงาไหมไม่เหงานะคะ จริงๆตะกี้ลงไปก็กินข้าวก็เจอน้องๆมา ไปฉีดวัคซีนนี่แหละ 27 ใช่ไหมคะ ต้องจะ take care นะคะ ที่สุดที่สุดเลย เช่นกันนะคะทุกคน please take care นะคะ ออกไปทำงานดูแลตัวเองด้วยสู้ๆนะคะ เช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ หมอหมอเป็นมาไลฟ์หรอ ไม่มั้ง แค่หมอหมอนั่นแหละ พยายามไปด้วยกัน จริงๆเมื่อวานก็มีอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นอาจารย์แบบอารมณ์ดาวมาอีกแล้วนะ <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยจะเป็นถ้าเกิดว่าเป็นวันที่แบบไปทำงาน แต่ว่า ดันเป็นตอนไปทำงาน <laughs> หนูก็เริ่มสงสัยแล้ว เอ๊ะ ควรจะพบแพทย์ดีหรือไม่นะ <laughs> บางทีมันก็ห้ามไม่ได้จริงๆ ฉันต้องกินยาหรือเปล่า ก่อนนะคะ กำลังสังเกตตัวเองอยู่นะคะ ทีซิสเตอร์ยังไม่ทราบอะไรเลยค่ะ ตอนนี้หนูก็เนี่ยแหละค่ะ HPS ก่อน แคทก่อน อะไรมาก่อน ก็จะทำตรงนี้ก่อนนะคะ ใกล้ช่วงปจดหรือเปล่า ก็อาจจะ ได้เช่นกัน หนูถึงบอกว่า มันจะวนมาที่หนูดาวๆ จะมีอาการเรื่อยๆ แต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยเป็นนะ นี่สู้ๆเช่นกันนะคะทุกคน ช่วงนี้มีความ กังวลสูงใช่ค่ะ ส่งกำลังใจให้เสมอนะครับเช่นกันนะคะ ใช่ แต่ตอนนี้ปกติแล้วค่ะตอนนี้ดีขึ้นแหละ เพราะว่าออกกำลังกาย ทานของหวานไป ขาดน้ำตาล โอเค เนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีถ่าย stage บางอย่างอุ้ย จิตใจเลยค่ะขอบคุณนะคะ อะไรสักอย่างอ่านไม่ทันขออภัยนะคะ ตอนนี้มีแค่ชื่อกับนอนออยู่กันสองคนนะคะ ยังไงวันนี้ทุกคนก็ take care นะคะ ดู The Driver ได้น่าจะมอบความ ตลกขบขันให้ทุกคนได้ <laughs> ไปดูกัน อันนี้ปกติแล้วหนูผ่านมาได้แล้วสำหรับรอบนี้เย้ อะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักทีมเลยอ่ะ เขาให้ตอบแบบสขอให้มีหัวใจที่แข็งแกร่งคือเราจะผ่านทุกเรื่องไปด้วยกันนะคะ เช่นกันนะคะ Stay strong ค่ะ จริงๆว้าว ผมไม่รู้เลยอ่ะ ผมไม่ได้ตามดูอะ อ๋อใช่วอลเลย์บอล ตามดูอยู่ พี่ๆเขาตอนนี้เขากลับมากักตัวกันแล้วใช่ไหม เก่งมากนะคะชื่นชมมากๆเลย ก็หนูรู้จักหนูดูมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงจนเข้าวง เรายังอยู่ด้วยกันขอบคุณค่ะ ชวนน้ำหนึ่ง ดูไฮคิวหนูชวนไปแล้วค่ะ แต่น้ำหนึ่งไม่ใช่สายดูการ์ตูนเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้จะดูหรือเปล่า ยินดีต้อนรับกลับไทยนะคะพี่ๆแล้วก็เก่งมากค่ะ กอดบูทู จับมือหันไปทุกเรื่องด้วยกันนะคะ เช่นกันนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงทุกคนก็จะไปดู หนังกันแล้ว เขามีแบบสอบถามมาให้ถามว่า ทีมใดจะชนะฟุตบอลยูโร 2020 หนูไม่รู้จริงๆ หนู เดาละกัน นะ ฮึบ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 พิบ <laughs> สตาฟถามมา เจเซียมอังนันเดียว ก่อนนะคะกอดกอดใหญ่เลยขอบคุณค่ะวันนี้โอเคแล้วนะคะวันนี้ทุกคนก็ take care ด้วยนะคะ ไป โอเค พีซยูนะคะขอบคุณค่ะ ก็มาอัปเดตประมาณนี้ ว่าวันนี้ก็ถ่ายชุด from home ไปหน่อยนึง ไม่รู้จะทำอะไรตอนแรกจะทำอาหารก็อาจจะซ้ำเกินไป ก็เลยทำ challenge กับสิ่งนี่แหละไหนๆก็ <laughs> เป็นสองคนที่เล่นเกมกันอยู่ในช่วงนี้ รักน้องเชอที่สุดเลยขอบคุณค่ะ นะคะ ก็เลยเป็น challenge เล่นเกมกันไปค่ะ <laughs> ก็รอดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ไว้เจอกันวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญข้อความทุกอย่างเลยน่ารักมากๆขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้หนูมีซ้อมเต้นอีกนิดหน่อย อาจจะเจอน้องๆค่ะกลับจากที่น้องๆไปฉีดวัคซีนกัน นะคะ Take care and stay high spirit you too นะคะ บ๊ายบายคิดถึงมากๆและรักมากๆเช่นกันค่ะ อ๋อใช่ greeting แล้วก็ meeting ไม่ greeting อย่างเดียว greeting you online จะเปิดอีกรอบนึงแล้วยังไงไปอ่านรายละเอียดได้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในแอปพลิเคชัน I am 48 บ๊ายบายแล้วค่ะเหมียวเหมียวขอบคุณนะคะ ไว้เจอกัน See ya บ๊ายบาย สู้ๆทานข้าวเย็นให้อร่อยนะคะ ไปดู The Driver กันได้นะคะ เวลา5โมงเย็น <laughs> เจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะ